ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ในส่วนของ4Life ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามากันอยู่ที่ Anytime Fitness นะคะ
ครับ
และเราได้มีแขกรับเชิญในการที่จะมาสอนเทคนิคและวิธีการออกกำลังกายนะคะ เทรนเนอร์ชื่อคุณ
ผมมิกนะครับ เป็น Senior Personal Trainer ที่ Anytime Fitness Amarin Plaza นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น
โอเค
ชื่ออัพครับ เป็นเทรนเนอร์ของอมรินทร์พลาซ่าครับ
เช่นกันนะคะ โอเค
แต่เรามี trick สุดท้ายให้ครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วบางครั้งเนี่ย
อือหือ
ไปภายใน 1 ชั่วโมง 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่เราเล่นเสร็จ เราควรจะมีอะไรที่มันรองท้องหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อให้ร่างกายมันได้ดูดซึมสารอาหารเข้าไป
ค่ะ
ในระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
เราเผาผลาญแคลอรี่ก็จริง
อืม
หรือแม้กระทั่งพลังงานที่เราเสียไปดังนั้นผมมีตัวช่วยมาเดี๋ยวให้อัพจัดการเลยครับด้านนี้
ค่ะ อืม <laughs> ได้ค่ะโอเคตัวช่วยของ ชื่อน้อง
ชื่ออัพครับ
คุณอัพค่ะน้องอัพน้องอัพมีตัวช่วยเป็นอะไรคะ
เป็นโปรตีนของ4Life นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ คือตัวผมมาเป็น model physique มาก่อน
ค่ะ
เคยประกวดเพาะกายมาก่อน
เหรอคะ
จริงๆแล้วเวย์โปรตีนก็สำคัญเหมือนกันหนึ่งมันง่าย
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกคือมันดูดซึมได้ง่าย
ค่ะ
เวลาเรากินหลังเล่นนะถือว่าดีดีมากเลย
อืม อืมจริงๆแล้วกินก่อนเล่นหรือหลังเล่นคะโดยปกติแล้ว
อย่างเงี้ยครับ จริงๆมันก็ได้ทั้งสองอย่างครับก่อนก็ได้หลังก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะโอเค
ถ้าเรากินก่อนเล่นมันอาจจะเพิ่มให้เราเล่นได้หนักขึ้นนานขึ้นเองใช่ครับ
นานขึ้นกว่าเดิมค่ะอันนี้ก็คือเหมือนทานมาแล้วเมื่อสักครู่ก่อนหน้าที่จะออกกำลังกายนะคะประมาณกี่นาทีนะคะ
ใช่ครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ประมาณ30 นาทีครับ
ประมาณ30นาทีแล้วส่วนของหลังนะคะ
ครับ
ก็คือทานได้เลยหรือเปล่าคะหลังออกกำลังกาย
จริงๆแล้วเนี่ยหลังออกกำลังกายเนี่ยเราทานได้เลยเพื่อให้ร่างกายมันมีสารอาหารเข้าไป เพื่อ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ย ร่างกายเราใช้กล้ามเนื้อเนาะบางครั้งกล้ามเนื้อมันถูกทำลายฉีกขาดบ้าง
อือหือ ค่ะ
ให้พวกนี้เข้าไปซ่อมแซมเรา
อ่าค่ะ
โปรตีนแต่ผมเห็นว่าตัวนี้ครับโปรตีนตัวนี้เนี่ยมันทานง่ายเพราะว่ามันเป็นในสูตรของ hydrolysate
ไลเซต ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะลด พวกโมเลกุลที่ใหญ่ๆที่เวย์ปกติเขาทำกัน
ค่ะ ค่ะ
มันให้มันย่อยและดูดซึมได้ง่ายด้วยฉะนั้นร่างกายก็ง่ายๆเลยครับ
อืม ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นะฮะลองทำดู
อ่า ปกติทานยังไงเอ่ยเดี๋ยวจะสาธิตใช่ไหมคะว่าทาน
ปกติเราใส่น้ำเข้าไปในแก้วอันนี้ก่อนครับแล้วเราก็
ค่ะ
ตักเวย์มาประมาณ1สกู๊ปอะครับแล้วก็ปาดนิดนึงเพื่อไม่เปลือง
ค่ะ
แค่นั้นเอง โอเคแล้วก็ปาดนิดนึงแล้วก็
<laughs>
เทใส่ลงไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ผมมีทริคนิดนึงก็พยายามไม่ต้องปิดให้มันแน่นมากนะเดี๋ยวเปิดไม่ได้ตอนล้าง นิดเดียวครับนิดเดียวเราก็เขย่า
<laughs> ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเช็คบ้าคลั่งขนาดนั้นแค่จริงๆเราทำแค่นี้ก็ได้นะครับเพราะข้างในเรามีลูกกลิ้งให้
อ่าค่ะ อืมคือเขย่าง่ายละลายง่ายค่ะ
ใช่ครับ ใช่แป๊บเดียวครับ แล้วเราก็เปิดทานได้เลยนี้
อืม
นี่
ง่าย
โอเค
ประมาณนี้
ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ง่ายที่สุดใช่ไหมคะโอเคคุณมิกมีวิธีการในส่วนของการแนะนำในส่วนของ เตรียมการเตรียมตัวก่อนและหลังออกกำลังกายยังไงบ้างทั้งในส่วนของเมื่อกี้พวกการออกด้วยร่างกายนะคะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายให้ได้ผลนะคะอาหารมีส่วนมาก
ก็ ครับ อาหารมีส่วนมาก
นะคะ อาหารปกติที่คนออกกำลังกายควรทานหรือควรจะดูแลมาก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายยังไงบ้างคะ
จริงๆเนี่ยครับก่อนออกกำลังกายเนี่ยเราอาจจะทานอะไรที่ไม่ได้หนักเกินไปเพื่อที่ให้ร่างกายเนี่ยมันมีพลังงานเข้ามาช่วยในการที่เราจะใช้กิจกรรม1ชั่วโมงตรงนี้ในการออกกำลังกาย
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ก็ก่อนเล่นอาจจะไม่ได้ทานหนักมาก
ค่ะ
ประมาณนึงหรืออาจจะทานเวย์ตัวนี้ก็ได้เพื่อมันดูดซึมได้ง่ายด้วย
ค่ะ อือหือ
ก่อนเล่นสักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรา work out เสร็จหลังจากที่เล่นเนี่ยวิธีการดูแลของเราเนี่ยก็ทานอาหาร
อือหือ ค่ะ
ให้ครบ5หมู่
ค่ะ
ทานให้มันหลากหลายมากขึ้นไม่ต้อง
ไม่ใช่ว่าทานแค่อย่างเดียวบางคนอ่ะชอบคิดว่าทานโปรตีนอย่างเดียวเพื่อออกกำลังกายแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช่แค่โปรตีนอย่างเดียวถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องใช่
อาหารก็คือต้องครบห้าหมู่
ใช่ครับถูกต้องคือหลังออกกำลังกายแล้วเราทานพวกเวย์โปรตีนหรือในระหว่างวัน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ท้องว่างเราอาจจะทานเวย์โปรตีนก็ได้เพราะว่ามันดูดซึมง่ายแล้วก็มัน
อือหือ ค่ะ
benefit มันเยอะอะผมว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องทานอาหารเมนูหลักๆด้วยหลากหลายทานให้มากขึ้นแล้วก็คุมอาหารอย่างเช่นในการที่เราคุมอาหารในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ว่าทานอันนั้นน้อยทานอันนี้เยอะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สามมื้อปกติแต่ว่าเรามีวิธีการที่เพิ่มมากขึ้นคือกิจกรรมที่เราทำอย่างเช่นออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
add เข้าไป
ค่ะ
ขั้นต่ำเหมือนที่เมื่อกี้ผมบอกไปคือ150นาทีเนาะ
ค่ะอืม
150นาทีต่อ week นะครับ
ค่ะต่อ 150นาทีต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์ ใช่ฉะนั้นเฉลี่ย3 วันต่อสัปดาห์วันละ 50นาทีเอง
หนึ่งสองสิบสอง อ่าฮะ อ่าฮะค่ะ
ผมว่าเราทำอย่างอื่นมากกว่านี้อีก
อ๋อค่ะ
แค่วันละชั่วโมง
ค่ะ
ประมาณนั้นอันนั้นคือขั้นต่ำแต่ก็ไม่ได้มากจนถึง600นาที
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นมันก็จะเกินไป
อืม
ประมาณนี้
ค่ะแล้วจริงๆแล้วทำไมถึงพวกอาหารห้าหมู่แล้วคนยังบอกว่าโปรตีนมันสำคัญกับการออกกำลังกายโปรตีนมันช่วยยังไงกับการออกกำลังกายหรือการเผาผลาญไขมันบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วครับคือผมจะบอกก่อนว่าในร่างกายเรามีกล้ามเนื้อเนี่ยประมาณ600กว่ามัดซึ่งมันเยอะมากแล้วก็เราเนี่ยต้องการโปรตีนเท่าน้ำหนักตัวเนาะที่เราเรียนรู้กันมาเนาะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่มันสำคัญโปรตีนคือโปรตีนไม่บำรุงแค่กล้ามเนื้อมันผิวผมเล็บหลายๆอย่างมันคือต้นทุนมาจากโปรตีนหมด
ค่ะ อ่าคือมีส่วนประกอบหลากหลายไม่ได้แค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวค่ะอ่า
ใช่ ถูกต้องครับใช่เราผมคิดว่าต่อวันนะครับ ทานเท่าน้ำหนักตัวเราก็ได้แล้วก็
น้ำหนักตัวเราตอนนี้น้ำหนักตัวเราเท่าไหร่คะ
80
80 ต้อง
แต่ว่าโปรตีนในที่นี้คือต้องทานจาก
หลากหลายหลากหลายก็คือจะมีทั้งในส่วนของอาหารหลักซึ่งถ้าอาหารหลักไม่พอ
อาหารหลักใช่ครับใช่ ใช่
เพราะอย่าง80กิโลต้องการ
ก็ 80กรัมง่าย
80 กรัม 80 กรัม ดังนั้นถ้าเราจะกินโปรตีนจาก ท้องตลาดอย่างจากไข่จากไก่หรือจากสารอาหารอื่นๆนะคะเนื้อสัตว์ต่างๆให้ได้
ๆครับ ครับ
80 กรัมของโปรตีนเนี่ยคงกินหลายกิโลมากๆ
บางคนก็ทานไม่ไหวอย่างเงี้ยครับ
ทานไม่ไหวถึงจะมีตัวช่วยเหล่านี้เข้ามานะคะ
อ่า ใช่ใช่ครับใช่
ดังนั้นเนี่ยอย่างในส่วนของน้ำหนัก
80
80 ต้องการ 80 กรัมนะคะ
ครับโปรตีน
ใน 1 แก้วเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะใน 1 ช้อนเนี่ยจะมีโปรตีนทั้งหมด 10 กรัม
อืม
เราสามารถกินได้ถึง 8 ช้อนเพื่อได้ 80 เลย
ใช่ได้ ใช่
ใช่
ทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยแต่ว่าเราก็มีสารอาหารอื่นๆด้วยดังนั้นเราสามารถที่จะทานตรงเนี้ย ลดลงได้นะคะไม่จำเป็นต้องกินถึง
ใช่ครับ
8 ช้อนต่อวันนะคะโอเคก็เหมือนเป็นหนึ่งในตัวช่วย
หนึ่งในตัวช่วยที่ดี
ค่ะ
นะ
ดูดซึมได้เลยด้วยเช่นเดียวกันเพราะโปรตีนถ้าเรากินมากๆถ้าเกิดว่ามันไม่ดูดซึมหรือไม่ย่อยเดี๋ยวจะเป็นท้องอืด
ใช่ ท้องอืดใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะไหนเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าคนที่ชอบออกกำลังกายหรือเล่นเวทเนี่ยท้องจะอืดมากเพราะกินเวทที่แบบดูดซึมได้ไม่ดีใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่
ใช่
อืม
ผมว่าตรงนั้นน่ะอาจจะเป็นที่สมัยก่อนเราเห็นกันพวกเวย์ประเภทหนึ่งที่ดูดซึมยาก
ค่ะ
ฉะนั้นน่ะอันนี้เราก็ตัดออกไปได้เลยเพราะว่าแก้ไขปัญหามาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แก้ให้เรียบร้อยดูดซึมได้เลยค่ะ
ดูดซึมง่าย ก็ทานง่ายด้วย
ค่ะ
ชงน้ำปุ๊บ เรียบร้อย
โอเค
ประมาณนี้
เนี่ยได้ค่ะโอเคนอกจากการออกกำลังกายอาหารแล้วการพักผ่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การพักผ่อนจริงๆแล้วหลังออกกำลังกายเนี่ยมันนอนได้เลยไหมคะหรือว่า
คือโดยปกติแล้วอะครับเราอาจจะเวลาที่เรานัก พักผ่อนเนี่ยจริงๆผมอยากให้มองมากกว่า6ชั่วโมงขึ้นไป
ค่ะ
จริงๆแล้วที่เขาบอกว่า8ชั่วโมงจริงๆเราอาจจะไม่ได้หลับลึกถึง8 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำเพราะว่าบางครั้งเนี่ย4
อืม ตัวแมวค่ะโอเค
ทุ่ม
ค่ะ
ครึ่งก็เตรียมตัวได้แล้ว
ค่ะ ก็อาจจะประมาณ6-8ชั่วโมงแต่คราวนี้อยากออกกำลังกายปุ๊บกลับไปอาบน้ำนอนได้เลยไหมคะหรือจริงๆเราควรเว้นระยะในส่วนของการนอนไหม
ใช่ อาจจะเว้นระยะนิดนึง
ประมาณสักเท่าไหร่เป็น
เว้นระยะนิดนึงจริงๆผมมองว่า
ระยะแนะนำ
ประมาณ1-2ชั่วโมงก่อนที่เราจะเข้านอนนะครับสมมุติว่าเราจะนอน4
อ่าฮะ
ทุ่ม
ค่ะ
3 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่งเราเริ่มรู้ตัวแล้ว
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะค่ะ
ทำกิจกรรมอะไรให้เสร็จ
ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อจะมีระยะเวลา
ใช่ครับอาบน้ำหรือนู่นนี่ ใช่ครับอาจจะรีแลกซ์ดูนั่นดูนี่หน่อยแล้วก็เคลียร์โทรศัพท์วางไกลตัวหน่อยแล้วก็ให้มันหลับได้ลึกขึ้น
เนาะ ค่ะ <laughs> โอเค ให้เต็มที่นะคะโอเคถ้าอย่างนั้นสำหรับวันนี้นะคะน้องมิกมีเทคนิคดีๆทั้งในส่วนของ
ใช่ครับ
การออกกำลังกายการทานอาหารและก็การพักผ่อนมาแนะนำให้กับทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณในส่วนของน้องมิกนะคะแล้วก็น้องอัพมากนะคะของ Anytime Fitness นะคะขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะและคิดว่าผู้ฟังหลายๆท่านของโฟไลท์ในวันนี้ได้รับความรู้ต่างๆไปมากมายนำไปใช้นะคะแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะคะน้องสามารถที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราได้แล้วเดี๋ยวเราพบกันครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ